สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ หากเรียนจบแล้วแล้วยังขาดแคลนทุนการศึกษานะคะ น้องๆทราบไหมคะว่ากรมการจัดหางานมีโครงการดีๆรองรับอยู่นะคะ ที่ชื่อว่าโครงการสามมนั่นเองนะคะ จะมีประโยชน์กับน้องๆอย่างไร วันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัย โดยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยคุณจิรายุชุมภูมิ่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ จากกองพัฒนาระบบบริการจัดหางาน กรมการจัดหางาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ปุ้ยคะ ที่มาที่ไปของโครงการสามมนะคะพี่ มีความสำคัญวัตถุประสงค์อย่างไรคะ และก็มีลักษณะในการดำเนินโครงการอย่างไรบ้างคะพี่
ครับ ต้องขอเรียนถึงที่มาของโครงการนะครับ โครงการเนี่ยจะมีชื่อเต็มว่าโครงการสามม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ครับ สามมนี่นะครับเป็นโครงการที่สอดคล้องกับภารกิจในการให้บริการจัดหางานในประเทศของกรมการจัดหางานนะครับ เป็นความร่วมมือบูรณาการนะครับของสามฝ่ายระหว่างกรมการจัดหางาน สถานประกอบการและก็สถาบันการศึกษา
ค่ะ
สำหรับโครงการนะครับก็มีจุดเริ่มต้นจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคบริการนะครับ
ค่ะ
ก็มีความต้องการแรงงานเป็นจำนวนมากนะครับ ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างประชากรนะที่กำลังเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แล้วก็ทัศนคติของน้องๆนะครับในวัยเรียนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับ อย่างจบม
ค่ะ
หก แล้วก็ไปเรียนต่อในระดับชั้นปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาที่เราพบอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นปัญหาการว่างงานนะครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติ
ค่ะ
ได้มีการสำรวจเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบว่าคนที่ว่างงานนะครับที่จบในระดับการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับมีมากสูงถึง หนึ่งจุดสามเก้า แสนคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีประสบการณ์ทำงานมาก่อน กรมการจัดหางานก็จึงเล็งเห็นว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการสร้างแรงงานที่มีคุณภาพ ทำให้น้องๆนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ได้รับโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น มีรายได้ด้วยในระหว่างที่ศึกษาอยู่ และก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้ทักษะศักยภาพเพื่อช่วยให้การทำงานในสถานประกอบการเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อีกทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับ
พี่คะ แล้ววัตถุประสงค์ของโครงการสามมคืออะไรคะพี่
โครงการนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการทำงานที่เหมาะสมกับช่วงวัย
ค่ะ
โดยความร่วมมือนะครับจะกับสถานประกอบการต่างๆสถาบันการศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับโครงการนะครับ
อืม ค่ะ กลุ่มเป้าหมายสำคัญของโครงการนี้เป็นกลุ่มไหนคะพี่
กลุ่มเป้าหมายนี้นะครับก็จะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาหรือน้องๆที่มีความสนใจ
ค่ะ
และมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขต่างๆที่สถานประกอบการหรือว่าสถาบันการศึกษาได้กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ ลักษณะการดำเนินโครงการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะพี่
ครับลักษณะการดำเนินโครงการนะครับมันก็คือความร่วมมือนะครับของทั้งสามฝ่ายนะครับก็คือกรมการจัดหางานสถานประกอบการและก็สถาบันการศึกษาซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกรมได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับร่วมกับสถานประกอบการขนาดใหญ่จำนวน สิบสาม แห่งนะครับโดยที่ความร่วมมือตรงนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับตอนนี้ก็มีบริษัทเอกชนขนาดใหญ่นะครับที่ร่วม
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู นะครับโดยใช้ชื่อโครงการว่าโครงการปลูกต้นกล้านะครับภายใต้โครงการสามมนะครับ
ค่ะ
คือบริษัท Minor International จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ก็มีการร่วมกับสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการวิทยาลัยบริหารธุรกิจการท่องเที่ยวกรุงเทพวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดอ่าแล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ปุ้ยคะประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรบ้างคะพี่
ครับประโยชน์นี้นะครับก็ส่งผลให้น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับได้มีมีงาน
ค่ะ
ระหว่างที่เรียนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้แล้วก็สามารถได้รับวุฒิการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยได้รับการสนับสนุนจากทั้งสถานประกอบการและก็สถาบันการศึกษานะครับ
ค่ะ
ส่วนสถานประกอบการสิ่งที่เขาจะได้รับนะครับก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกำลังแรงงานนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ก็ทำให้สถานประกอบการเนี่ยได้รับบุคลากรนะครับที่มีความรู้ความสามารถตรงความตรงกับความต้องการ
ค่ะ
แล้วก็เกิดภาพลักษณ์ที่ดีนะครับในการส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ทำงานควบคู่กับการเรียนไปด้วยแล้วก็สถานศึกษาหรือหรือสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้เรื่องของการสร้างโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในการเรียนร่วมกับทำงาน ช่วยให้สถาบันการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าจะได้รับการยอมรับจากสถานประกอบการมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานของโครงการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผลงานในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
กรมได้ตั้งเป้าไว้ที่ สองพัน คน แต่ว่าปรากฏว่าเราก็ได้ผลงานที่เพิ่มขึ้นมาสูงกว่าเป้าที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มีคนเข้าร่วมโครงการจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ได้รับการบรรจุงานสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ ในยอดจำนวนที่แจ้งไปนะครับ
อืม
เกือบร้อยละแปดสิบเนี่ยจะเป็นน้องๆที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และก็ต้องการเรียนต่อในระดับชั้นปวส
ค่ะ
ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเข้าร่วมโครงการประมาณสองปีนะครับ
ค่ะ และผู้ที่เข้าร่วมโครงการประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดคะพี่
ครับที่ผ่านมานะครับน้องๆหลายคนนะครับได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
มีการได้รับการปรับเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าน้องทำงานและก็เรียนนะครับมีประสบการณ์พร้อมกันเนี่ยคือหลังจากเรียนจบเนี่ยก็ได้มีการปรับตำแหน่งให้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เงินเดือนก็สูงขึ้นนะครับโอกาสในความก้าวหน้าก็ยังสามารถไปได้อีกไกลนะครับ
ค่ะ และผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี้ยต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะพี่
ในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับกรมกรมการจัดหางาน
ค่ะ
สถานประกอบการและก็สถาบันการศึกษาที่อยู่ในโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการลงพื้นที่ชี้แจงทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการชี้แจงทั้งเรื่องของตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครคุณสมบัติต่างๆที่ที่ต้องการนะครับอัตราค่าจ้างสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมถึงหลักสูตรการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับว่ามีการมีความสอดคล้องกับ โครงการนี้หรือไม่นะครับอย่างเช่นบางสถาบันเนี่ยอาจจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ให้น้องๆเนี่ยสามารถใช้เวลาว่างจากการทำงานเนี่ย มาเรียนได้นะครับหรือบางสถาบันการศึกษาเนี่ยอาจจะกำหนด เรียนสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับอันนี้ต้องแล้วแต่เงื่อนไขก่อของแต่ละสถาบันการศึกษานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะพี่ปุ้ยคะสุดท้ายนี้พี่ปุ้ยอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ไหมคะพี่
ครับต้องขอฝากโครงการสามมมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับน้องๆเนี่ยที่มีความสนใจอยากทราบข้อมูลรายละเอียดของโครงการสามมสามารถดูข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของกองพัฒนาระบบบริการจัดหางานหรือติดต่อสอบถามจากเจ้าหน้าที่ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า สอง นะครับ
ค่ะ นอกจากประเด็นที่พี่ปุ้ยต้องการฝากแล้วรบกวนพี่ปุ้ยช่วยทิ้งท้ายช่องทางการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากช่องทางติดต่อนะครับ สามารถติดต่อได้จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ และช่องทางการติดต่อทางโทรศัพท์ สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณจิรายุชุมภูมิ่งนะคะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการจากกองพัฒนาระบบบริการจัดหางาน ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ พบกับสาระดีๆจากกรมการจัดหางานใหม่ใน อี พี หน้า และอย่าลืมติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานนะคะ ผ่าน YouTube ที่ช่อง PR DOE News สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ